สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you กันค่ะ <coughs> มากันที่ธาตุที่เหลือนะคะธาตุที่เหลือธาตุมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เรามาส่องดูซิว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เขา ยังอยากกลับมาไหม เขาจะมาง้อเราไหม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานั้น ยังเป็นความรู้สึกเดิมๆอยู่ไหม มันเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง โอเคไหม ส่องเพื่อความบันเทิงและการส่องเพื่อเป็นแนวทางสำหรับชีวิตเพื่อการเติมเต็ม เพราะเราก็อยากรู้ใจของเขา ซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป มาเด่นพฤษภกันย์มังกรขอดูความรักที่ผ่านมาของคุณก่อน ความรักที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอเคไหม อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ อาจารย์เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก เดี๋ยวนะกล้องอาจารย์ปรับกล้องนิดนึง จะได้มองเห็นในหน้าไพ่อยากเห็นหน้าไพ่กันเนาะ โอ้ โอเค ดีขึ้นไหมดีขึ้นเนาะ อาจารย์เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ 27 สิงหารับ 10 ที่นั่งค่ะเรียนที่กทมสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะเป็นรุ่นที่ 7 แล้ว Gen 7 นะจ๊ะโอเคไหมในความรู้สึกไพ่ของคุณ ไพ่ของเขาไพ่ของคุณความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เป็นอย่างไรบ้าง โอเค คนที่คุณไปดีลด้วยดินหรือตัวคุณเองมีครอบครัวแล้วหรือเปล่ามีลูก2คนด้วยคุณอาจจะเป็นคนอายุมากๆหน่อยอาจจะ45ปีถึง50ปีขึ้นไปความสัมพันธ์นี้มีเด็กกับผู้ใหญ่ไม่รู้ว่าใครเด็กนะคะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ในขณะที่อ่านนะคะโอเคไหม ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเบรกพักมันหยุดนิ่งมันเหนื่อยคุณอาจจะมีภาระหน้าที่ทางสังคมภาระหน้าที่ ทางชีวิตส่วนตัว อาจจะมีธุระปะปังของตัวเองเยอะเป็นคนที่มีภารกิจเยอะต้องแบกรับ กับครอบครัวบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น single mom single dad ได้แต่คุณก็มีอิสระในการที่คุณจะทำอะไรก็ได้นะมีอิสระในตัวเองในความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุณให้ความชัดเจนใครไม่ได้หรือไม่ต้องการจะให้ก็ได้ เวลาคบใครคุยกับใครก็ไม่ได้ให้สถานะกับใครทั้งนั้นบางคนอยู่ในมีครอบครัวแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่สามารถที่จะให้ ให้สถานะคนอื่นได้นะจ๊ะหรือว่าความสัมพันธ์นี้บางทีคุณรู้สึกเหนื่อยล้าคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาเด็กกว่าก็ได้หรือว่าเขามีความเป็นตัวของตัวตนสูง หรือในใจจริงๆแล้วคุณอาจจะถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก่อนนะในกรณีที่คุณมีครอบครัวแล้วไพ่เป็น vice versa คุณอาจจะชอบความสัมพันธ์แบบ one night stand ก็แอบมีโลกใบที่สอง ตัวเองก็แอบยุกยิกยุกยิก มีโลกใบที่สองกับคนอื่นก็ได้แต่ในสถานะเนี่ยคุณรู้สถานะของตัวเองเพราะฉะนั้นในความเป็นคุณเนี่ยคุณรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนและสิ่งที่คุณโฟกัสจริงๆคือเรื่องของครอบครัวก็ได้เหมือนกันคือการที่คุณแบกรับ การใช้จ่ายการวางแผนสำหรับครอบครัวอนาคตบุตรหลานบริวารมากกว่าที่จะอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมี commitment ในบางความสัมพันธ์ที่คุณดิวด้วยอยู่นั้นเป็นความสัมพันธ์ทางไกล เป็นรักทางไกล กับเด็กกว่าด้วย เขามีอิสระเสรีหรือชอบเดินทางมีความคิดเป็นของตัวเองมีความชาญฉลาดเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนเขาต้องทนกับความสัมพันธ์นี้หรือการปรับตัวค่ะคนคนนี้เป็นคนฉลาดเป็นคนเก่ง แล้วเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือตัวคุณเองมีตัวเลือกเยอะก็ไม่รู้ไพ่เป็น vice versa ได้ แต่รักครั้งนี้มันไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมหรือคุณเจอกับเขาแบบว่าเจอกับแบบสายฟ้าฟาดสายฟ้าแลบแป๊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 บเลย <laughs> คือเหมือนเร็วอะ ความสัมพันธ์ที่เจอเราพัฒนาไปเร็วมากเร็วเร็วแบบกระโดดข้ามขั้นเขาเรียกว่าแบบนั้นนะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีสิงห์พฤษภก็ได้สิงห์พฤษภดินพฤษภกันมังกรลมเมถุนตุลกุมได้นะจ๊ะในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้เลยไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมองคุณ มองคุณแล้วมองภาพความฝัน เขาอาจจะเพ้อฝันและจินตนาการกับคุณไว้มากมายก่ายกองส่วนตัวคุณเองนั้นน่ะ คุณก็ มีความเสียใจเหมือนกันนะที่ความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นลงไปอ่ะก็เสียใจตอนนี้ก็พักเบรกหยุดนิ่งไม่พูดไม่จา ไม่คุยไม่ติดต่อสื่อสารกันแล้วแต่คุณอาจจะเห็นเขาอยู่ตามโซเชียล ตามออนไลน์หรือ เห็นเขาเดินทางเห็นเขาไปไหนอ่ะเห็นเขาไปไหนลักษณะของการเห็นเขาไปไหน คุณก็เสียใจเหมือนกันที่ความสัมพันธ์นี้จบลงไพ่ของห้าถ้วยเสียดายเสียใจ แต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านี้สิ่งที่คุณทำได้คือนิ่ง เฉยอยู่บนพื้นที่ของตัวเองแล้วก็จัดการชีวิตของตัวเองไปในแต่ละวันทำหน้าที่ของตัวเองไปอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ อ่ะ ดูซิทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมถึงเลิกกัน คนที่จะดูไพ่ชุดนี้ได้คือส่องคนรักเก่า How are you ก็ต้องเลิกแล้วถูกไหม ก็ต้องเลิกกันไปแล้ว มาดูซิว่าทำไมเลิกกัน The Devil จ้ะกรรม เป็นความรู้สึกที่อยู่ในกรรมกันทั้งคู่ คุณมีกรรมเขามีกรรม ต่างคนต่างมีกรรม แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนแทงข้างหลังในที่นี้ มีคนไม่ซื่อสัตย์ หรือในความสัมพันธ์ที่หลงในหน้าตา หลงคารม หลงในกิเลสตัณหา หลง เป็นความรุ่มหลง แต่มีคนหนึ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ ไพ่ของเจ็ดดาบคือการทำอะไร การแทงข้างหลัง การแอบย่องย่องปิดบัง ซ่อนเร้น หรือไม่ได้พูดความจริง คุณอาจจะไปล่อลวงใครเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ ล่อลวงเขารู้ เขาก็อาจจะรู้ว่าคุณมีครอบครัว แต่คุณไปอ่อยอะไปให้ความหวังป่ะเขาเรียกว่าไปให้ความหวัง คนเราถ้าเขาชอบคุณอยู่แล้ว ก็เกิดให้ความหวัง หรือเขาให้ความหวังคุณก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณเสมอไปที่จะไปให้ความหวังเขา เขาอาจจะทำให้คุณหวังก็ได้หวังฟันเจ้า เจ้าอย่าหวังหรือเจ้าได้หวังไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน อารมณ์เป็นผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณค่ะ เหมือนเรามาเจอกับคนคนนี้มาเพราะพรหมลิขิตกรรมลิขิตสวรรค์ลิขิตอะไรก็ตามที่ลิขิตให้เราต้องมาพบมาเจอกัน แต่การเป็นการพบเจอที่มันดูเหมือนดี มันดูเหมือนดีนะเจ็ดถ้วยเนี่ยมันวาดวิมานกันไว้เยอะ เขาอาจจะเป็นคนวาดวิมานกับคุณไว้ หรือคุณวาดกับเขาก็ได้ ทำไมเลิกกันเหรอเพราะคนแทงข้างหลังค่ะแล้วคนที่คุณไปดิวด้วยเขามีอีโก้ คุณก็อาจจะมีอีโก้นะ มันเหมือนความรู้สึกของเขาเขาอยู่ใน บนความรักที่มีพื้นฐานแห่งความเป็นจริง ใช้สมองไต่ตองทบทวนมาได้ข้างรักจนเกินไปแต่รักไหมรักแหละ แต่เขาเป็นคนแข็งอยู่ ไม่หวานหรอกหวานผ่าซากด้วยซ้ำอาจจะเด็กกว่าคุณนั่นแหละ และเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเขาเอง ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมันไม่ได้มีความสุขทำใจกันแล้ว ปรับ balance กันแล้ว ปรับความเข้าใจก็แล้ว ก็ยังไม่มีความสุขแล้วมองถึงความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว จริงๆเขาอยากตัดใจไหมเขาไม่ได้อยากตัดใจ เขาไม่ได้อยากตัดใจเลย เขารู้สึกถึงความ in love กับคุณ ยังผูกจิตผูกใจยังฝันเห็น ยังส่องอยู่ยังดูอยู่ ถ้าดูได้ อาจารย์เขาบล็อกหนูแล้วจะดูยังไง ก็ปลดบล็อกก่อน แล้วก็ส่องส่องเสร็จแล้วก็บล็อกต่อ แค่นั้นเองนะจ๊ะ หรือในบางคนบอกว่าเขาไปแล้วอาจารย์ไพ่ใบนี้ต่อให้ไปนานแค่ไหน ถ้ายังมี The Devil เนี่ย ต่อให้แยกจากกันไปนานแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสที่สองคนที่จะไม่ลืมกันเลย ไม่เคยลืมกันได้เลย ในทุกๆวันที่เรายังโฟกัสกับคนคนนั้นอยู่ บางคนจากกันไปเขาไปมีคนใหม่เรียบร้อยแล้ว 2-3 คน ก็ยังกลับมาได้เจอถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏ โอเคไหมคุณอาจจะดิวกับมังกร ธนูโอเค นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไปดูซิว่าเขาคนนั้นของคุณ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ไปส่องคนรักเก่าของคุณ แต่อาจารย์ก็ไม่รู้นะ คนรักเก่าของคุณมีกี่คน ก็ส่องคนที่คุณรักที่สุดอะถ้าคุณมีหลาย ๆ คนมันก็ต้องมีใครคนเดียวที่คุณรักที่สุดชอบที่สุด คนนี้อินที่สุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะชีวิตเขาเป็นไงไปดูซิ หลังจากที่เลิกกับคุณไปแล้ว ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาสบายดีไหม King of Pentacles ค่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง The Magician คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์นักพูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นคนฉลาดเฉลียว ใช้คำพูดทำมาหากินได้ ชีวิตเขาเป็นยังไง คุณมี10ดาบเขามี Tower เขามี9ดาบ ชีวิตเขาเป็นยังไง มุ่งเน้นเรื่องของการทำมาหากิน เงินทองนะจ๊ะบางคนนี้เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด เป็นคนรอบรู้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ บางคนแต่งตัวดี บางคนหน้าตาสดสวยนะจ๊ะครบเครื่องทุกอย่างเพราะอะไร The Magician นะเป็นไพ่ของนักโหราศาสตร์ได้ หรือไพ่ของ The Magician เป็นไพ่ของนักมายากล ซึ่งมายากลคำว่ามายากลคืออะไรก็ตามที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้ มันมีความเป็นไปได้ อะไรที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้เสมอ มันเหมือนเป็นอะไรที่ เป็นนักมายากลนะ ชีวิตเขาช่วงนี้เหรอ รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกน้อยๆ พยายามหาเงิน พยายามโฟกัสกับตัวเอง พยายามทำมาหากิน ความรักของคุณกับความรักของเขาในความรู้สึกของเขานะ่ะมันจบลงแล้วล่ะ มัน Tower บางคนจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยนะ เป็นคนมีความมุ่งมั่นมานะพยายามอดทน เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาเยอะ คนจีบเยอะ ด้วยความ friendly ของเขาก็อาจจะเป็นคน friendly มากๆ คือคนเข้าหาเยอะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นมีรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ เป็นคนคบง่าย มันเลยทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากๆ แต่ผู้พบเห็นนะจ๊ะ โอเคไหม เขาคิดถึงคุณไหม ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคนที่คุณเลิกไปแล้ว เขาคิดถึงคุณไหมคะ Six of Cups ทำไมจะไม่คิดถึง คิดถึง คิดถึง เขายังจำภาพความรัก ความคนคนนี้อาจจะคบกันมาตั้งแต่เด็กก็ได้หรือเป็นแฟนเก่า ครอบครัวรู้จักกัน เป็นคนที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงไหมคิดถึงสิ เขายังรักคุณอยู่เลย ไม่รักไม่เจ็บไม่รักไม่คิดถึง ทั้งที่เขารู้ว่ามันเป็น third แต่ความคิดถึงเขานะเขามองอยู่ว่ามันจะทำอะไรได้ล่ะ มันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นิ่ง ได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ได้แต่เก็บความรักที่เจ็บปวดไว้ ได้แต่หงุดหงิด ได้แต่เสียใจ แต่ไม่เคยลืมเลย เขายังไม่เคยลืมคุณได้เลย ยังคงความคิดถึงยังไม่ คุณยังไม่ได้จางหายไปจากใจเขาเลย เขายังคงนั่งถือคุณไว้ในมือคนคนนี้มีวุฒิของภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นะบางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆแต่บางคนเป็นเด็กแต่นิสัยผู้ใหญ่ นะจ๊ะเขามีเรื่องเครียดเยอะเลย คิดถึงไหมคิดถึงสิ คิดถึงจริงๆในความสัมพันธ์เนี่ยเขาเทคุณหรือคุณเทเขาไม่รู้ล่ะแต่ถ้าเขาเทคุณนะเขาไม่ได้อยากเทคุณนะ เขาไม่ได้อยากเดินจากไปแต่เขารู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาต้องเจ็บหรือทำให้เขาเป็นทุกข์หรือทำให้เขาหงุดหงิดหรือมันไม่เกิดการเติมเต็มในความรักเลยมันมีแต่ความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะเป็นแรงผลักดัน ให้เขาต้องไปก็ได้นะ คุณอาจจะดีกว่าคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้คะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้ค่ะ ยังรักอยู่ Page of Cup ค่ะเขายังรัก เขายังคงอยากได้โอกาสเขายังคงมีใจที่ดี เขายังอยากได้คุณเป็นคนในครอบครัวหรือคุณกับเขาครอบครัวรู้จักกันเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เขาก็รู้คุณมีครอบครัวหรือเปล่าก้าวถ้วย คนคนนี้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานกับชีวิตของเขาสิ่งที่ต้องแบกรับมีเยอะหรือเขาถ้าเขาเป็น single mom single dad ก็ตามเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากเกี่ยวกับครอบครัวโอ้โหไพ่ของเขา Four of Wands เขาพยายามที่จะเขาคิดยังไงกับคุณหรอ เขามองว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณสักเท่าไหร่ แต่เขาค่อนข้างชื่นชมในตัวคุณนะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนมีความมานะพยายามเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนขยันทำงานดีเทียวแหละ นะจ๊ะเขาก็รู้แหละว่าคุณมีภาระที่ต้องแบกรับเยอะรู้นะไม่ใช่ไม่รู้แต่ในความรักในความรู้สึกของเขาถ้าเขาจะรักใครสักคนรักเขาต้องเหนื่อยขนาดนี้เขาเลือกที่จะเดินไปมากกว่าประมาณนั้นมันไม่เกิดการเติมเต็มในใจซึ่งกันและกัน เขาจะ take action ไหม เขาอยากจะ take action อะไรไหม สี่ดาบค่ะเงียบกิ๊บส่องอยู่ ส่องอยู่รอคอยอยู่ อยากทักมาเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ทักหรอก ใช่ เขามองว่าในสถานการณ์แบบเนี้ยก็รอโชคชะตาแล้วกัน รอโชคชะตา รอถ้าเรายังเป็นคู่จะเป็นคู่อะไรก็ตามถ้าโชคชะตายังนำพาคุณกลับมาหรือได้พบได้เจอกันก็คงเป็นแบบนั้นแต่ถ้าจะให้เขาทำอะไรไหมไม่ทำเขาไปทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหาเงินชอบเงินคนนี้ชอบเงินหมายถึงเขาก็ไม่ได้ชอบเงินของคุณนะเขาชอบความมั่นคงมากกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวแล้วก็ชอบความมั่นคง อารมณ์นั้น <coughs> ในความคิดของเขาน่ะเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณบ้างไหม เขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณบ้างไหม The Death คุณอาจจะดีลกับพฤศจิกค่ะ The Death เขาอยากจะกลับมาไหม กลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรอกเขารู้เขาฉลาดพอที่เขาจะรู้ได้ว่าต่อให้จะกลับมาต่อให้จะได้เจอกันมันก็เป็นความคิดไปคนละทางคุณคิดความคิดของคุณความคิดของเขามันเป็นความคิดที่สวนทางกันเจอได้นะ เจอได้นะกลับมาได้ด้วยแต่ว่ามันก็มี limit มีขอบเขตมีเส้นแบ่งชัดเจนอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างมีเส้นอย่างชัดเจนคุณมีเส้นเขามีเส้น นะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์เป็น อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้เขาก็ค่อนข้างมีความสุขดี บางทีการที่เขาบอกว่าการจบไปแบบเนี้ย พอมันอยู่แล้วมันเจ็บไงจบไปแบบเนี้ยก็ดีสักกว่าที่ จะอยู่แล้วมันเจ็บแล้วก็รู้กันอยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ มีทิศทางของความสัมพันธ์ที่ดีได้วันนี้ไม่จบวันหน้าก็ต้องจบอยู่ดีนะจ๊ะคุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เด่นพฤษภกันมังกร คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความเหนื่อยยากเป็นความทุกข์ เป็นความร้อนใจเป็นความเครียดเป็นความจิตตกเป็นความเริ่มไม่ลง เป็นความรักเขาหึงคุณนะคนนี้ขี้หึงนะแต่ไม่พูดไม่แสดงออกเก็บอาการเก่ง หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์ชอบอิงศาสนา The Devil นี่ไงเขาพยายามทำบุญสวดมนต์เพื่อล้างกรรมเหรอกรรมมันล้างไม่ได้แต่ว่าเขาพยายามตัดอกตัดใจเพื่อจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อไปกันในอนาคตภายภาคหน้า เขายังไม่เคยลืมคุณเลย คุณเป็นความเจ็บช้ำคุณเป็นความรู้สึกที่ว่าในชีวิตเขาเขาอาจจะไม่เคยเจอใครและมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนคนโดนของผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณลืมไม่ลงมีแต่ความทุกข์ทำไมลืมไม่ได้อารมณ์อย่างเนี้ยนะจ๊ะ อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคืออะไร Four of Wands เขาอยากคุยกับคุณไปยาวๆนะ เราสามารถเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นที่ปรึกษา ถ้าเขาอยากฝากบอกคุณได้ ชีวิตของเขาตอนนี้ขยันทำงานมากเพื่อความมุ่งมั่นค่ะเขารู้ว่าในความสัมพันธ์เนี่ย มันได้แค่ มันไม่มีสถานะหรอกมันได้แค่นั้นจริงๆแต่เขาก็ยังคงกำคุณไว้ในมือเขาก็ยังคงเก็บกอดความรู้สึกที่ดีกับคุณไว้ เขาก็มองคุณในแง่ร้ายแล้วแง่บวกแล้วแง่ลบพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ไงต่อ คุณล่ะ ฝากบอกได้คุณอยากฝากบอกอะไรกับเขาคะ คุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ กับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ คุณพยายามโฟกัสกับสิ่งที่ งานกับงานความรับผิดชอบที่คุณมี ความรับผิดชอบของคุณ คุณจะรับผิดชอบมันอย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณทำได้คือการทนนิ่งเฉยต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ นะจ๊ะ เพราะว่าคุณก็รู้ คุณอาจจะรู้สถานะตัวคุณเองก็ได้ว่าตัวคุณเองอ่ะ มีคนมาชอบแหละ มาชอบเราทำให้เราหวั่นไหวแล้วก็หนีไปทุกคนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนว่า จะเจอใครจริงใจจริงๆอาจจะมีคนที่จริงใจแต่คุณจริงใจกับเขาหรือเปล่าต้องถามตัวคุณดูดิน คุณกำลังวางแผนอะไรไว้ คุณก็บอกว่าการที่คุณอยู่แบบนี้ดีแล้ว อย่ามาชอบฉันเลย ฉันอยู่แบบนี้ไม่ปันอกปันใจผูกจิตผูกใจกับใครทำให้ชีวิตฉันมีความสุขกว่าที่เป็น <laughs> อารมณ์นี้นะจ๊ะอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้ความรักของดินนะความรักที่ผ่านมาความรักปัจจุบันชีวิตปัจจุบัน ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าราชินีโอ้โห จริงๆคุณก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วคุณต้องการอะไรกับชีวิตอีกคะความร่ำรวยความยากจน สิ่งไหนที่คุณต้องการ <laughs> อ่ะ ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา ปรองดองโจ๊กจริงๆในชีวิตของคุณเนี่ยไม่มีอะไรยากที่คุณจะจัดการไม่ได้ค่ะไม่มีอะไรยากรู้ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดคุณน่ะเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่บางครั้งคุณอาจจะเดินทางผิดไม่ใช่เดินทางผิดหรอกบางครั้งความคิดของคุณก็อาจจะผิดพลาด กะผิดคิดผิดอะไรอย่างเงี้ยกูว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์หน้าอารมณ์นั้นน่ะไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาเอาอย่างนี้เหมือนคุณคิดว่าลองมองลองตองดูดีๆว่าชีวิตของคุณต้องการอะไรกับชีวิตอีกบางสิ่งบางอย่างในความคิดของคุณมันง่ายในความคิดของคนอื่นอาจจะไม่ง่ายก็ได้นะจ๊ะ ให้ระวังไว้ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็มีหรือความรู้ท่วมหัวเนี่ยมันตายเพราะความรู้ตายเพราะความฉลาดมาเยอะแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ